เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้แนวทางหวยฮานอยนะครับ ที่อยู่ตรงหน้านี้คือผลฮานอยปกตินะครับ ย้อนหลังไป 6 งวดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายนจนถึง 1 ธันวาคมที่ผ่านมาเนาะเมื่อวานนี้นะครับผมเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ แต่ผมก็ซุ่มทำอยู่ <laughs> นะครับ วันนี้วันที่ 2 นะครับ แนวทางวันที่ 2 คำนวณวิเคราะห์จากฮานอยปกตินะครับ แต่ผมก็ใช้เปรียบเทียบทั้ง 3 นอยนะครับ ทั้งนอยพิเศษ นอยปกติและนอย VIP นะครับ เป็นเพียงการมโน <laughs> จากผลย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหน เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้กันแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ฝากกดติดตามนะครับบน YouTube พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งส่วนบนเพจ Facebook ฝากกดถูกใจเพจด้วยนะครับผม ยังใช้สูตรเดิมจากงวดวันที่ 30 อยู่นะครับงวดวันที่ 30 นี่ก็เข้าอยู่นะครับ สูตรนี้นะครับ อันนี้คือผลหวยฮานอย 4 ตัวเนาะนะครับฮานอย 3 นี่ 3 ตัวบนนะครับ นี่3ตัวบน ตามวันที่เลยนะครับ อันนี้ 2 ตัวล่างนะครับ ตั้งต้นด้วยหลักหน่วยบนกับหลักหน่วยล่างนะครับ บวกกันนะครับ บวกกัน นี่ บวกกันได้เท่าไหร่ก็ ยกมานี่นะครับ อย่างวันที่ 26 เนาะ0บวก2เท่ากับ2นะครับ ได้ 2 แล้วก็นับถอยหลังนะครับ ทีละแต้ม2 1 0 9 8 ก็ได้เลขคาดการณ์5ตัว ว่าจะติดเด่นในวันที่ 27 เนาะนี่คือเลขคิด 5 ตัวที่คาดการณ์ว่าจะเด่นในวันที่ 27 นะครับ ก็มาดูผลวันที่ 27 เนี่ย824 824 นะครับ8 2 ไม่มีแค่4ตัวเดียว09 ล่างนะครับ เข้า4ตัวเลยนะครับ ทะแยงอย่างนี้นะครับ เนาะ หากท่านใดต้องการแค่เลขคาดการณ์ก็ ดูแค่ตรงนี้พอนะครับ นี่คือตัวที่จะคาดว่าจะเด่นในวันที่ 2 นะครับ คือวันนี้เนี่ย7 6 5 4 3 นะครับ เดี๋ยวมาพูดกันถึงเรื่องเลขเด่นนะครับ เรื่องเลขเด่นในวันนี้นะครับนะ แต่ก่อนหน้าผมต้องสรุป ผลงานไม่ใช่สรุป คำตอบนะครับ ด้วยวิธีการนี้ก่อน 4 9 เป็น 13 นะครับ เอาเฉพาะหลักหน่วยของผลบวก 3 2 1 0 9 นะครับ มาดูผลนะครับ 988 กับ 93 ก็ เข้า 93 ล่างนะครับ นะ8 กับ 3 บวกกันได้ 11 นะครับ ตามนี้ 10987 มาดูผลงวดวันที่ 29 นะ 087 โอ้โห เข้า 3 ตัวบนเลยนะครับ 3 4 3 ตัวบนอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับ นะ งวดนี้นะครับ7บวก4เท่ากับ11เช่นเดียวกันนะครับนับถอยหลังก็10987มาดูผลนะครับ738วันนั้นพลาด3ตัวบนแค่แต้มเดียวครับ738นี่738พลาดเลข8ตัวเดียว79ล่างด้วยนะครับ เด่น3ตัวครับจากเลขทั้งหมด5ตัวโอเคอยู่นะ แถมเข้าชุด2ตัว เยอะอยู่อันนี้พลาดแค่แต้มเดียว งวดวันที่30นะครับ งวดวันที่30 8บวก9เท่ากับ17นะครับ ผลก็คือ7 6 5 4 3 7 6 5 4 3มาดูผลนะครับ7 1 2แล้วก็4 5ล่างนะครับ เด่น3ตัวนะครับเข้าชุด2ตัวด้วย นะ ตามนี้ มีเลขติดเด่นทุกงวดนะครับแล้วก็เข้าชุด2ตัว บนล่างทุกงวดครับบางงวดก็เป็นบนอย่างเดียวบางงวดก็เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ วันนี้ได้เลขเด่นตัวเดียวกันนะครับได้เลขคาดการณ์เด่นตัวเดียวกันจากเมื่อวานนะครับ7 6 5 4 3นะครับตำแหน่งที่เด่นเมื่อวานคือตำแหน่ง ของเลข7เลข5และก็เลข4นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เอาตัวเดิมนะครับเป็นตัวเด่น30ไม่ใช่30สิวันนี้วันที่2แล้วนะครับ2/12/64นะครับ เด่นนี่ผมให้7ครับ กับ5นะครับ7กับ5นะเด่นมากๆคือ7 5รองนะครับ7 7 7 6 7 5 7 4 7 3 5 7 5 6 5 5 5 4เมื่อวานมาแล้วนะ4 5ครับ5 3ตามนี้ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวเลข5ตัวนี่มันวินเป็นเลขชุด3ตัวได้10ชุดนะครับ ก็ไม่เยอะนะ10ชุด แตกฟุกแตก3ตัวนี่ก็ โอเคแล้วนะครับ6 7 5ผมคาดว่าเลข7จะมาหลัก10หรือหลักหน่วยนะครับ4 4 6 5แล้วกัน4 7 5นะครับ7 3 5